ชุดอะไรเนี่ย เปลี่ยนรูปร่างเมื่อมีคนสวมใส่ อยู่กับ Minute Flex ครับ รายการที่พาคุณไปเปิดประวัติแบรนด์แฟชั่นในเวลาหนึ่งนาทีครับ วันนี้อยู่กับแบรนด์ Sacai เริ่ม Sacai คือแบรนด์ญี่ปุ่นที่มาจากโตเกียว ก่อตั้งโดยคุณชิโตเซอาเบะในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งเขานะครับเคยทำงานกับจุนวาตานาเบะและกอมเดอกาซงก่อนที่จะมาสร้างแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งแรงบันดาลใจของเขาเนี่ยมาจากชีวิตผู้หญิงยุคใหม่ที่ต้อง balance ความเท่และความเรียบหรูในทุกวัน เลยกลายเป็นแบรนด์ที่ตีความเสื้อผ้าพื้นฐานใหม่หมด แนวคิดคือไฮบริดแฟชั่นเอา สอง ชิ้นที่แตกต่างกันมาผสมเป็นชิ้นเดียว ซึ่งแต่ละอย่างที่เขาทำออกมานะครับ หูแฟชั่นสุดๆ สิ่งที่ทำให้ Sacai ดังขึ้นครับ นั่นคือ Paris Fashion Week ในปี สองพันสิบ ครับ ซึ่งก็ทำให้สื่อต่างๆนานานะครับ จับตาดูเขานะครับ ก็เลยทำให้แบรนด์ Sacai เนี่ยเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดอย่างเลยทีเดียวครับ ส่วนสินค้าที่เป็น item หลักยอดฮิตของเขานะครับ ก็คือนี่ฮะ Nylon Twill Bomber Jacket with Pleats ด้านหน้าเนี่ยคือ bomber ทหาร ด้านหลังเป็นกระโปรงจีบแบบ feminine ซึ่งการ collab ของเขาแต่ละอันนะครับผมใส่โคตรง่าย ต่อมาฮะนี่ Carhartt ดับเบิลยู ไอ พี X Sacai ซึ่งการแต่งตัวของ Sacai ครับนี่เลยครับ layer ซ้อนกับ layer อีกที เป็นเสื้อผ้าที่เหมือนจะเรียบแต่มองดีๆ คือซับซ้อนครับ เน้น silhouette ที่ตัดกับฟังก์ชันและเน้น texture เยอะมาก ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย ใส่เสื้อผ้าแบบมี layer สุดยอดไปเลย และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Sacai นะครับ ที่เราหามาให้ในวันนี้นะครับ อยากให้เปิดประวัติแบรนด์แฟชั่นแบรนด์ไหน คอมเมนต์บอกด้าน ด้านนี้ด้านนี้สักด้านหนึ่งอะลองคอมเมนต์บอกดู